กิจกรรมการทดลอง การเกิดฝน ประกอบหน่วยการจัดประสบการณ์ ฤดูฝน ชั้นอนุบาลปีที่ สาม โรงเรียนวัดหนองกะธาตุ คำเตือน การทดลองนี้มีการใช้น้ำร้อน ควรดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดนะคะ อุปกรณ์การทดลองประกอบด้วย น้ำร้อน แก้วน้ำใส น้ำแข็ง แผ่นพลาสติกที่สามารถปิดปากแก้วน้ำได้ และหนังยางค่ะ ขั้นตอนแรกเติมน้ำร้อนใส่ในแก้วน้ำใสประมาณครึ่งแก้ว
อ่ามันมีไอออกมานะคะ เพราะอะไร
เพราะน้ำมันร้อน
อ่า มีไอออกมาแล้วข้างๆเนี่ยที่มันเกาะอยู่เนี่ย
ใช่
อะไรเกาะอยู่ข้างๆเขาเรียกว่าไออะไร
ไอน้ำ
ไอน้ำมันเห็นไหมคะ มันจะขึ้นไปด้านบน
แล้วมันก็มาปิด
อ่า มาปิด เดี๋ยวเรามาปิดดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราจะจำลองท้องฟ้าเนาะ ว่าพอบนท้องฟ้าเนี่ยมันเย็น
ขั้นที่สอง นำแผ่นพลาสติกปิดปากแก้วน้ำแล้วรัดด้วยหนังยาง กดแผ่นพลาสติกเบาๆให้เป็นแอ่งบุ๋มด้วยนะคะ ขั้นที่สาม วางน้ำแข็งลงบนแผ่นพลาสติกให้เต็มเลย
เป็นการทดลองการเกิดฝนนะคะ ก็คือใส่น้ำร้อนลงไป ก็จะเป็นไอน้ำขึ้นมา เมื่อไอน้ำมันขึ้นมา มาเจอกับความเย็นด้านบนเสมือนเป็นท้องฟ้า ทีนี้มันก็จะจับตัวกันเป็นไอ เป็นไอนะคะ
ก่อนแล้วจับน้ำร้อนเมื่อกี้มันไม่เย็น มันเย็น
<laughs> ค่ะ
มันไม่ร้อนเลย ไปดู
อ่า เดี๋ยวให้หนูสังเกตด้านข้างนะคะ เพราะว่าให้เราสังเกตตรงแผ่นพลาสติก
จับไปได้นานมันร้อนอ่ะ
อ่า แผ่นพลาสติกที่ปิดเอาไว้ดูซิว่าไอน้ำมันขึ้นมาเนี่ย เนี่ยที่มันเกาะอยู่ตาม อยู่ตามแก้วนะคะ ก็คือไอน้ำ พอไอน้ำมันระเหยขึ้นมาปุ๊บ แล้วมันมาโดนกับความเย็น มันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวให้หนูสังเกตนะคะ การทดลองนี้จะใช้เวลานิดนึง
น้ำแข็งมีรูเลย เย็นด้วย
สังเกตการเปลี่ยนแปลงภายในแก้วน้ำ โดยเฉพาะบริเวณด้านข้างแก้วน้ำและด้านบนที่ขึงแผ่นพลาสติกเอาไว้ค่ะ
ตัวถุงพลาสติกข้างใน ไหนใครเห็นแล้ว ไหนใครเห็นแล้วถุงพลาสติกข้างในมี
น้องเห็นแล้ว
อ่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ มันพร้อมที่จะหล่นลงมา เป็นหยดน้ำมาเป็นฝนเลย
หนูเห็นน้ำด้วยค่ะครูเอล
ใช่ค่ะ มันจะเห็นไหมคะ มันเกาะอยู่ บนถุง เห็นไหม พอมาเจออากาศเย็นๆที่เป็นน้ำแข็งเป็นไงคะ นี่มันเกาะอยู่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ข้างในน้ำมันหยดลงมาแล้ว สรุปการทดลองนะคะ น้ำเมื่อโดนแสงแดดก็จะระเหยขึ้นไป อันนี้เป็นน้ำร้อนใช้แทนน้ำที่โดนแสงแดดเกิดความร้อนนะคะระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้า อ่าบนท้องฟ้านะคะ ซึ่งบริเวณด้านบนจะให้มีน้ำแข็งเนาะครูเอาถุงพลาสติกมา ขึงไว้ แล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปแทนท้องฟ้าด้านบนที่มันอากาศเป็นยังไงคะข้างบน อากาศเย็นอากาศหนาว
เมื่อไอน้ำขึ้นไปรวมตัวกันก็จะกลายเป็นก้อนเมฆนั่นเอง
น้ำที่อยู่บนก้อนเมฆเป็นไอน้ำอยู่บนก้อนเมฆแล้วเจอความหนาวเย็นเกิดเป็นหยดน้ำพอเมื่อก้อนเมฆไงคะหยดน้ำเยอะๆก้อนเมฆรับไม่ไหวเลยเป็นยังไง ตกลงมากลายเป็น ฝน นะคะข้างในก็จะมีหยดน้ำถ้าเด็กๆสังเกตดูดีๆข้างในจะมีอะไรลูก มีอะไรเกาะอยู่ด้านบน อ่าจะมีหยดน้ำเกาะอยู่ด้านบน สังเกตเห็นหยดน้ำที่เกาะอยู่ด้านบนข้างในแก้วบ้างอ่าสังเกตเห็นนะคะเพราะว่าอันนี้ตอนที่ให้เป็นกลุ่มย่อย ให้เด็กๆได้สังเกตในกลุ่มย่อยแล้ว ซึ่งหยดน้ำพวกนี้ก็จะแทนหยดน้ำฝนหยดตกลงมานั่นเอง
เด็กๆวาดภาพสรุปผลการทดลองการเกิดฝนค่ะ
ไหนอันนี้อะไรคะ เป็น
น้ำหยด
อ่าน้ำแข็งใช่ไหมคะเป็นไอน้ำขึ้นไปเจอน้ำแข็ง หยดลงมาเลย
สี่ก้อนแล้วมั้ง
โอ้อ่ะบอสตันยังไงลูกอธิบายสิ
เหลือทั้งฟองแล้วก็อันนี้
อ่าฟองเป็นไอน้ำขึ้นไปใช่ไหม
ทั้งฟองก็ไอน้ำ
พอมันมาเจอน้ำแข็งเป็นยังไงคะไอน้ำมาเจอน้ำแข็ง
เลยกลายเป็นละไอเลย
เป็นยังไงลูก
ไม่เห็นเบอร์ตันด้วย
เป็นหยดน้ำ
และนี่คือการสรุปผลการทดลองการเกิดฝนของเด็กๆชั้นอนุบาลปีที่สามโรงเรียนวัดหนองกระธาตุ สรุปผลการทดลองได้ถูกต้องและน่ารักทุกคนเลยค่ะ ขอขอบคุณนายสุวิทย์สุภารีผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกระธาตุดิฉันครูแอลนางสาวนริสาภาสบุตรครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สองและสามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube โรงเรียนวัดหนองกระธาตุ Channel ค่ะ